ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์และ คณะแม่ชี ตลอดจนศรัทธาญาติโยมเนาะ อ่าชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับศรัทธานะ ทุกๆคนเนาะ นะ ที่นี่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ถ้าพูดถึงว่าเป็นบุญก็เป็นบุญทุกวัน นะ เป็นบุญทุกวัน นะ บุญตรงนี้คือความสบายใจ นะ ปิตินะ ปิติยินดีพอใจเนาะ นี่แหละ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีพิธีรีตองมากมาย นะ นะ หลวงตาก็มาอยู่ตรงนี้ ปีนี้เป็นปีที่สี่เนาะ ที่พักอาศัย ก็ยังไม่ทันไม่พอกัน นะ ก็ทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้เนาะ นะ ก็ไม่มี ห้องที่นอนที่พัก ก็พยายามทำไม่เคยไม่เคยหยุดไม่เคยหยุด ไม่ว่ากุฏิวิหารศาลาไม่เคยหยุดเพราะหลวงตาใช้เวลาน้อยน้อย เนี่ยทำมาสามปีนี้ปีที่สี่เนาะ ทำกุฏิได้ก็ประมาณสองร้อยกว่าหลังแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่พอ ฮะ พอกุฏิทุกหลังก็ทำห้องน้ำหมดห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลย ฮะ ก็เลยช้าหน่อยนะ ทำเดือนหนึ่งก็ประมาณสิบหลังต่อเดือน ก็ยังไม่พอยังไม่ทันอยู่เนาะ ฮะแต่จะพยายามทำให้ทันทำให้ดีที่สุด นะ เพื่อรองรับศรัทธานะ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายที่ หลั่งไหลเข้ามานะที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ศาสนา ศาสนาหมายถึงคนหมายถึงใจคน นะ ที่โลกขาดแคลนทุกวันนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใดหรอกขาดแคลนน้ำใจ นะ คนขาดน้ำใจใจแห้งใจแล้ง ทำไมมันถึงแห้ง เพราะมันไม่มีศีลมีธรรมนะ เมื่อขาดศีลขาดธรรมใจก็ต้องแห้งผาก นะ เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา นะหลงอารมณ์นะ เป็นทาสของอารมณ์นะ หรือพวกเราชอบเปลี่ยนว่าหัวร้อน นะ เผาตนเอง เผาคนอื่นลามไปใส่คนอื่นอารมณ์เนี่ยอารมณ์โกรธอารมณ์โทสะเนี่ยร้อนเหมือนไฟไหม้ ไหม้ตนเองแล้วก็ลามไปใส่คนอื่นใช่ไหม เดือดร้อนกันไปทั่ว นะ ทุกวันนี้ก็ได้ยินข่าว นะ ทำไมมันไม่ขาดไม่หาย เรื่องหลอกลวงแชร์ลูกโซ่อย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม เพราะคนเราขาดอะไรล่ะขาดหิริโอตตัปปะ ขาดศีลนั่นเองขาดความละอายแก่ใจ ฮะ หลอกลวงให้เป็น อ่าไม่เคยขาดสายเลยไอ้ไอ้ไอ้ข่าว ฮะ แชร์ลูกโซ่เนี่ยทำไม เพราะคนก็โลภมีแต่อยากได้ไง มีที่ไหนแหมลงทุน อ่าหมื่นสองหมื่นเนี่ยได้เป็นสิบห้าล้านอย่างเงี้ยสิบล้านอย่างเงี้ยพันล้านร้อยล้านว่ากันไป ฮะ อ่า ทั้งที่รู้ๆอยู่เห็นไหม คนก็ยังโดนลงไปสู่กับดักของพวกนี้เพราะความโลภหรือเรียกว่าโลภะ เห็นไหม ทุกอย่างมันประกอบกันหมด ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาสู่จิตสู่ใจคนในสังคมนี้บ้านนี้เมืองนี้ เราจะอยู่กันยังไงล่ะทีนี้ ฮะ ไม่รู้ว่าผัวใครเมียใครนะ มั่วกันไปหมด ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานแล้วตอนนี้ ฮะ ฮะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์เราก็เหมือนกัน มาบวช มาบวชนี่ก็หาแต่เงินแต่ทอง หาแต่วัตถุสร้างแต่วัตถุโดยไม่สร้าง โดยเข้าใจผิดคำว่ามดวัตถุคือวัด คือศาสนา ฮะแต่ไม่รู้ว่า ใจคนนั้นแหละคือศาสนา ฮะ ฮะ ถ้าคนไม่นับถือเราจะสร้างวัตถุสร้างยังไง สร้างวัตถุใหญ่โตมโหฬารคนไม่นับถือเดี๋ยวมันก็ทรุดโทรมเสื่อมสลายไป เห็นไหมเห็นวัดวาไหม ใหญ่จะโตมีพระองค์สององค์สามองค์อย่างน้อยก็สิบนะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เราเอาแต่พิธี พิธีกรรมวัฒนธรรม ศาสนาก็เป็นแค่จิตวิทยาเป็นแค่ประเพณีเป็นแค่ปรัชญาไป โดยหารู้ไม่ว่า ศาสนาพุทธพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ประเสริฐขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหน ฮะ ลืมไป ฮะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็มีคนมาบอกว่าโอ้โหดีคนเดียวอย่างเงี้ยเห็นไหม คนอื่นไม่ดีไม่ใช่ คนอื่นอาจจะดีกว่าหลวงตานี่ด้วยซ้ำไปเนาะ หลวงตาไม่ใช่คนดี อ่ะ ไม่เคยสมบูรณ์แบบเป็นโยมก็ไม่ได้เป็นคนดี อ่ะ มาบวชก็ไม่ใช่ว่าดีนะ อ่ะ สิ้นดีด้วยหลวงตาเนี่ย อ่ะ ดีก็ไม่เหลือนะสิ้นดีเลยหมดประโยชน์หมดราคาก็หลวงตาสิ้นคิดเลยเนี่ยสิ้น ฮะ แต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เป็นวัดที่กันดาร บ้านเขาเอิ้นว่าอยู่ซอกหลีกนะ แต่ว่าขมีเมชี มาบวชหลายหลายบ่เป็นเจ้าอาวาสหน้าตาดีเด้ นะ ต้องเขาก็ต้องการศีลธรรมอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอยู่ดอกบางส่ง อ่า อ่า อ่ามีส่วนอยู่บ่ มีส่วนบ่อ้อย อ่า ก็ว่าง่ายๆว่าใจดี อ่า ใจดีใจงามใจมีศีลมีธรรมฮะ ว่าว่าอายผู้ใดได้ใจเต็มไปด้วยศีลด้วยธรรม น้ำใจมันล้นออกมาเพื่อแผ่ฮะ น้ำใจลูกตถาคตลูกอ่าพระพุทธเจ้านี่โอ้ยบ่อยากว่าไม่ไงเอ้ย เต็มไปด้วยความเมตตา ฮะ เต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจน้ำอะไรก็ไม่เย็นเท่าน้ำใจ น้ำรส รสน้ำยังไงก็ไม่มีรสเลือดเท่าน้ำใจนะเห็นไหม น้ำอะไรก็ไม่เย็นเท่าน้ำใจ ฮะ เห็นไหมที่นี่ถึงมีแต่น้ำใจ กล้าเลย มาที่นี่ไม่ต้องมีตังค์ ไม่สนใจอ่ะ ฮะ ไม่มีตังค์ก็อยู่ได้ตลอดชีวิตอยู่เนี่ย เราบิณฑบาตมาฉันนะ ตามอัตภาพกินอะไรก็กินด้วยกันนะ ตายก็เผากัน นะที่นี่ เราเป็นครอบครัวจริงๆ ตามสโลแกนของแม่ชีจันว่าเราคือครอบครัว นะ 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 เพราะฉะนั้น ศาสนาของเราจะอยู่ได้จะเจริญรุ่งเรือง อ่ากู้ศีลกู้ธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจคนนั่นแหละคือศาสนา นะ หลวงตาก็ อ่า อ่าอายุก็มากแล้วเนาะ ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหม ก่อนจะตายเนี่ย ก็ขอไว้ลายฮะ ของของพระแก่ๆองค์หนึ่งไว้หน่อย อ่า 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 ตายแล้วไปพักผ่อนกัน นะ ก็สู้กันให้ถึงที่สุด จนวันตายนั่นแหละฮะ นะ ให้คนอื่นกิน ฮะ มันอิ่มนาน ถ้าให้ตัวเองกินเดี๋ยวก็ขี้ออกแล้ว ฮะ การทำการได้ทำเพื่อคนอื่นเนี่ย ฮะนั่นแหละเป็นชีวิตอันประเสริฐมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นบุคคลอื่นนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเป็นวัดสร้างใหม่เนี่ยสร้างมาได้สามปีในปีที่สี่ฮะ ที่นี่ไม่มี ตู้บริจาคถ้าใครอยากบริจาคก็เอามาให้หลวงตาเองเนาะ หรือเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ฮะ ไม่มีหรอกที่นี่ คนที่ไม่เคยมาเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ก็จะจินตนาการนะ ว่าเป็นวัดใหญ่โตไม่ใช่ เป็นวัดเล็กๆอยู่ในป่าป่าละเมาะ นะ เป็นภูเขาเล็กๆอะเนาะนะ เป็นวัดสร้างใหม่ หลวงตามาอยู่ปีนี้เป็นปีที่สี่นะ ออกเรือนใหม่ อะไรก็ยังไม่ครบไม่บริบูรณ์เนาะ อ่า ก็ขอเวลาอีกสักสองสามปีก็คงจะ พอได้พักได้ นะ ทำกุฏิก็คิดว่าจะทำอีกสักร้อยห้าสิบหลัง ถ้าใครอยากทำก็ได้นะหลังละแสนห้านะ ร้อยห้าสิบหลังก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะประมาณนี้ ทำคนเดียวเลยเอาตังมากูทำให้ แล้วจะได้จ่ายหนี้อ้อยนะอ้อยเนาะ <laughs> จ่ายร้านชอวัสดุนะ หาเงินให้ชอวัสดุมันเป็นหนี้มัน เอ๊ะสั่งไอ้ ซิแพคสามคันรถหกล้อก่อน ถ้าไม่พอค่อยเอาสี่ ไปคุยกับพี่อ้อยมึง เอามาวันนี้นะ ไปเทตรงวงเวียนนั่นน่ะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยถามณิโชติระโสยถา อะภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บาลังสาธุ